ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์ ออกกำลังกายแต่เช้าสวัสดีครับสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศ
สวัสดีครับพี่โจ พัสดุพี่โจครับผมเพิ่งรับมาให้สดๆร้อนๆเลย
ขอบใจมากขอบใจมาก
ครับ
จ้องอะไรขนาดนั้นน่ะ
เปล่าครับพี่โจไม่ได้อยากรู้นะครับว่าแบบข้างในจะเป็นของอะไรมาซื้อของกินมาฝากคนหรือเปล่าคนไม่ได้อยากรู้จริงๆครับ
ของอร่อยมีแน่นอนแต่ไม่ใช่กล่องนี้
ครับ
กล่องนี้เดี๋ยวพี่โจจะเอาไปสอนชิ้นงานน้องๆจะสอนวาดรูปอะไร
ยังไม่บอกครับคนต้องได้กินของอร่อยก่อนเก็บของอร่อยไว้ให้พ้นก่อน
ได้
สอนศิลป์วาดว้าวว้าว
วันนี้พี่พลจะวาดเป็นสุนัขบีเกิลนะครับเริ่มจากส่วนหัวกันเลยครับลากเป็นเส้นลงมาแบบนี้แล้วก็ขาหน้าครับหูของบีเกิลนะครับมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็พับลงมาครับ ขาหน้าอีกข้างหนึ่งแล้วก็หูอีกข้างครับมาตกแต่งส่วนหัวกันครับอันนี้จะเป็นลวดลายของหน้าเติมตาที่กำลังหลับอยู่ แล้วก็จมูก อยู่อย่างนี้เลย แล้วก็วาดตัวกันครับ ตรงขาหลังแล้วก็วาดเป็นตัวต่อเลยครับ ลากขึ้นมาฟืบ ติดกับหัวแบบนี้ แล้วก็หางครับ เรามาตกแต่งเพิ่มเติมกัน เติมส่วนของอุ้งเท้าเข้าไป แล้วก็เติมลวดลายของขนครับ แล้วก็ กระดิกหาง น้องๆคงสงสัยเอ๊ะหลับอยู่กระดิกหางได้หรอ พี่พลจะเติมความฝันให้บีเกิลครับ กระดิกหางเพราะว่าฝันอยู่นั่นเอง ดูเหมือนจะฝันดีนะครับฝันถึง น่องไก่นั่นเอง สุดท้ายวาดที่นอนให้นิดหนึ่ง นุ่มๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วบีเกิลของพี่พลน้องๆสามารถลองวาดสัตว์เลี้ยงของตัวเองในรูปแบบอื่นๆก็ได้นะครับหรือใครอยากจะได้บีเกิลน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยไประบายสีก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่แฟนเพจ Facebook ของรายการสอนศิลป์เลยครับตอนนี้ได้เวลาไปสนุกกับศิลปะกับพี่โจต่อแล้วไปลุยกันเลยวู้ โอ้ย ต้องฝันดีอยู่แน่ๆเลยครับ
ไอเดียสอนศิลป์ เรามีกล่องกระดาษตรงนี้นะครับวางอยู่เรียบร้อยวัดขนาดกันสักนิดนึง หนึ่งไม้บรรทัด มาด้านนี้ หนึ่งไม้บรรทัดด้านล่าง ด้านล่างนี้ก็ขีดสักนิดนึง เดี๋ยวเราไปเจาะช่องตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบน มาระบายสีกันนะครับผม สีรองพื้นของกล่องวันนี้ที่จะใช้นะครับผมก็เป็นนี่สีโปสเตอร์สีเขียวมิ้นท์อัตราส่วนใช้น้ำเงิน2ส่วน สีเหลือง1ส่วนและหลังจากนั้นเติมสีขาวเข้าไปอีก3ส่วนให้สีมันอ่อนลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ ระบายให้ทั่วๆกล่องพี่โตมีกล่องที่ สีแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วที่เห็นด้านในนะครับฉากสีขาวใช่ไหมจะใช้วิธีการระบายสีขาวก็ได้นะครับระบายเข้าไปด้านในหรือจะแปะกระดาษก็ได้ของพี่โจจะใช้เป็นการแปะกระดาษเอานะครับผมหลังจากนั้นนะครับใช้ฝาขวดน้ำพลาสติกตกแต่งตัวกล่องนะครับตัดกระดาษแข็ง สีเหลือง มาแปะด้านล่างตรงนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่อยากให้มีปุ่มเยอะแบบนี้จะไม่มีเลยก็ได้ อันนี้เดี๋ยวรอให้แห้งนะครับ ระหว่างที่รอให้แห้งพี่โจตัดแผ่นใสมา3อันให้ขนาดพอดีกับช่องด้านบน แล้วเราก็เริ่มวาดกันมา สลับด้านแฟบอย่างนี้ เอาสีเหลืองมา ระบาย พลิกกลับมาครับ ก็จะได้เป็นลวดลายประมาณนี้นะครับเอาแผ่นใสมาอีกแผ่นหนึ่ง วางซ้อนกัน วาดหน้าตาซะหน่อย แผ่นต่อไปแผ่นที่3เติมแขนเพิ่มเลย ฟัน นี่เป็นตัวระบายสีด้านหลังนะครับ โอเค เอาละครับ อันนี้ก็ ทำองค์ประกอบ ประมาณนี้ monster ของเราแยกออกเป็นส่วนๆได้ ง่ายๆมีแต่ปาก ไม่มีตา มีตาไม่มีปาก ลองมาลองดูดีกว่าว่าใส่เข้าไปในกล่องของเราแล้วจะออกมาเป็นยังไง มีตัวโผล่มาแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็อาจจะเพิ่มเติมมาเป็นฉากข้างหลังเป็นก้อนเมฆเป็นปากของอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวสีชมพู ตัวสีม่วงแบบมีเขา ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับก็เป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้น้องๆได้ฝึกออกแบบ ตัวการ์ตูน character ต่างๆได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ ต่อยอดจินตนาการไปได้เยอะแยะมากมายเลยและยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีแบบที่แน่นอนปุ๊บเนี่ย ทำวันละชิ้นวันละอันก็ได้ วันหนึ่งเพิ่มตาเข้าไปวันหนึ่งเพิ่มปากเพิ่มจมูก วันนี้อยากจะเปลี่ยนจมูกใหม่ เหมือนจะไปพบคุณหมอทำศัลยกรรมได้ตลอดเวลา สนุกสนานเราเป็นคุณหมอศัลยกรรมของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยของเราครับ สอนศิลป์ Inbox ถึงคิวของใครครับพลครับ
ขอส่งผลงานการวาดรูปของน้องตินครับ
น้องตินนะครับวาดรูป
นี่เลย
ด้วง
ด้วง
วาดด้วงเป็นโพลีกอนนิดหน่อยเหลี่ยมๆมีความเหลี่ยมๆนิดนึงนะฮะแล้วก็เป็นด้วงสีน้ำเงินตัดเส้นเหมือนกับเป็นลายอะไรยังไงข้างในเป็นสีเหลืองนะครับน่าจะใช้สีไม้ไหม
อ๋อครับ
ระบายสีปูระบายสีเนียนนะ ครับน้องๆที่ชื่นชอบแมลงแบบน้องตินแบบนี้นะครับผมอย่าลืมทำเป็นชิ้นงานแล้วก็ส่งมาอวดกันช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ
อีเมลก็ได้ครับสอนศิลป์ @thaipbs.or.th ครับ
วันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์กับพี่พลและพี่โจลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน